สวัสดีครับ วันนี้เซลนัดมารีวิวคันนี้เลยนะครับ Honda Civic นะครับ FC ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นโฉม ปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหน้าด้านหน้าก่อนนะครับผม ด้านหน้ามากับกระจังหน้าโครเมียมนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นไงครับ แนว FC นะครับสำหรับแบรนด์ Honda ต้องมีโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับผม ไฟนะครับ ไฟมากับไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับผม นี่หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ คิ้วเป็นโครเมียมแบบนี้นะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มให้นะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะนะครับล้อแม็กมากับแม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด นะ เป็นแม็ก two-tone นะครับ เดิมโรงงาน Honda เลยนะครับแบบแบบนี้นะครับยาง Bridgestone นะอ่าโอเคนะครับนี่กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวให้นะครับคันนี้สีสวยมากๆนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ เดิมโรงงานนะครับ สีสวยเลยนะครับ ฟิล์มกันสาดเราติดให้แล้วนะครับ มาดูเบาะผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับ ผมนี่นะครับผมอ่า Civic FC นะครับมากับโทนสีดำแบบนี้ ตัดกับสีเบจสวยๆนะครับเบาะหนังสีดำมีที่วางแขนพักแขนให้นะครับผมอ่ากรอบตรงนี้ก็จะมีโครเมียมด้วยนะครับผมส่วนด้านหลังไฟนะครับ แอล อี ดี รูปตัว C นะ แอล อี ดี สวยๆเลยนะครับ มีอ่าโครเมียมเป็นอ่าอะไรเขาเรียกอะไร Civic นะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้เครื่องยนต์ iVTEC นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีเท่ๆแบบนี้นะครับ มีโครเมียมแซมๆอยู่นะครับผมนี่นะครับ มีกล้องสองอย่างนะมีกล้องบันทึกนะครับอ่าจะมีที่กระจกมองหลังกับหน้าจอนะครับอ่าด้านหลังนะครับ ก็ที่เก็บสัมภาระนะครับ ด้านหลังก็ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับกระเป๋าเดินทางได้สองใบนะครับ พร้อมถุงก๊อฟอีกนะครับ จะใส่อะไรก็ใส่นะครับ นี่นะครับอ่ามีล้ออะไหล่ให้นะครับ มีล้ออะไหล่นะครับ เป็นล้ออะไหล่ที่เป็นล้ออะไหล่จริงๆหน้านี้อ่านะครับ มีที่เปลี่ยนล้ออุปกรณ์เปลี่ยนล้อนะครับ ผมนี่มีไฟสองป้ายทะเบียนนะครับ ผมมีที่มีกระจกกระจกเป็นกระจกอ่าตัดฝ้านะครับอ่านะครับ ดูภายในกันนะครับนี่นะครับอ่ากระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เป็นออโต้คู่หน้านะ คู่หน้าเป็นออโต้นะครับผมเบาะก็เป็นเบาะอ่าสีดำเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับผมตรงกลางก็จะมีลายคาร์บอนให้ด้วยนะสวยๆนะครับอ่าพวงมาลัยเป็นสามก้านทรงสปอร์ต multifunction นะครับซ้ายขวาเลยนะครับผมตรงกลางนะครับ เป็นหน้าจอเรือนไมล์นะ มีหน้าจอบอกความเร็วตรงกลางนะเป็นจอดิจิตอลนะครับผมอ่าหน้าจอกลางก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับวิทยุนะครับ แล้วก็สามารถเข้าเกียร์เอ่อมองกล้องหลังได้ด้วยนะครับจะแสดงผลตรงนี้นะครับ Air Auto นะครับ มี อ่าจอแสดงของแอร์อยู่ตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีเบรกโฮมี เบรกมือไฟฟ้า มี Eco Mode นะครับก็พร้อมใช้งานนะครับ คอนโซลหน้าก็สวยๆนะครับ interior Honda สวยอยู่แล้วนะ แล้วก็นี่กระจกมองหลัง ไฟในตัวรถติดหมดนะครับผม อ่ากระจก Civic ก็จะบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับผม บานนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ อืม ดูห้องเครื่องนะครับ ปี สองพันยี่สิบเลยนะคันนี้นะครับ ดูห้องเครื่องเป็นยังไง นะ อ่า Civic เอฟ ซี ปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมเครื่อง สี่ สูบนะครับ เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ก็นี่นะครับผม น็อตยังไม่เคยถอดนะครับ เดิมทุกจุดนะ เดิมๆนะครับ เม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมโรงงานยังอยู่ครบนะครับ นะครับเสาเอ่อโช้คนะครับเม็ดอาร์คโช้คยังอยู่ครบนะครับ คานเดิมทุกอย่างนะคานเดิมนะ คานเดิมๆเลย จุดแต้มสีของโรงงานยังอยู่ครบนะครับผม นี่นะครับเม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับน็อตไม่เคยถอดโช้คเดิมๆนะครับ หัวหัวโช้คตรงนี้ยังสวยงามอยู่เลยนะครับเม็ดโอเม็ดอาร์คครบนะครับ ก็ถือว่าห้องเครื่องไม่เยิ้มนะครับ แห้งๆเลย อ่านะครับผม นี่สี หลังคาหลังคาไอ้ กระโปรงรถสีก็ยังเป็นสีเดิมนะ เพราะว่ามีสติ๊กเกอร์มกแปะอยู่ครบนะเนี่ยนะ เดิมทุกอย่างนะครับผม อ่านะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับผม ปิดให้ได้ก่อน อ่าสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับผม ออกห้างป้ายแดงจะอยู่ที่ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับแต่ถ้าคุณเอาคันนี้จะเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้ปี สองพันยี่สิบ เลยนะรถปีใหม่ๆเอาไปใช้งานกันนะครับผมปียังก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ เลขไมล์ก็ประมาณแสนกลางๆนะครับผมนะนะครับใครสนใจสามารถติดต่อเซลล์นัดได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับใครสนใจ Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบแปด เอ้ยปี สองพันยี่สิบ เลย ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม Civic เอฟ ซี ครับ